สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Icecichic นะคะ เย้ ต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยนะคะ ที่ไอเนี่ยห่างหายจากการทำคลิปไปนานมากเลยนะคะ พอดีว่าติดธุระทางบ้านจริงๆค่ะ มันเลยแบบเอ่อนานมากเลยที่ไม่ได้ลงคลิป แต่ไอสัญญานะคะว่าไอเนี่ยจะพยายามทำคลิปให้บ่อยขึ้น แล้วก็ลงคลิปให้บ่อยขึ้นนะคะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนเนี่ยที่แบบยังคอยติดตามผลงานไออยู่เนี่ยไอก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ ทั้งในคอมเมนต์ นะคะ ที่ให้กำลังใจไอด้วย ส่วนในคลิปนี้เนี่ยไอก็ได้ทำเป็นคลิป Create a Sim เหมือนเช่นเคยนะคะ แต่มาในลุคของสีม่วงพาสเทลนะคะ ไหนมีใครชื่นชอบสีม่วงบ้าง สีม่วงเนี่ยดูลึกลับดีนะคะ ไอว่า งั้นเดี๋ยวเรามาดูความหมายของสีม่วงกันดีกว่านะคะ สีม่วงเนี่ยหมายถึง จิตวิญญาณ ความสูงส่ง ดูหรูหรา การเฉลิมฉลอง คาถาเวทมนต์ ความลึกลับ ความเพ้อฝัน การเปลี่ยนแปลง และการหลุดพ้นค่ะ และยังสื่อถึงความโหดร้าย ความสง่างาม เย่อหยิ่งอวดดี โอ้อวด และยังสื่อถึงความโศกเศร้าและการไว้อาลัยอีกนะคะ ส่วนพลังของสีม่วงเนี่ย สีม่วงนะคะทำให้เราเนี่ยมีสมาธิมากขึ้น และยังช่วยทำให้เราเนี่ยนอนหลับได้ลึกขึ้นด้วยนะคะ และที่สำคัญเนี่ยยังช่วยทำให้จิตใจที่ว้าวุ่นของเราเนี่ยสงบลงได้ด้วยนะคะ สีม่วงเข้มเนี่ย สื่ออีกแบบหนึ่งคือความหรูหราแต่ก็แฝงไปด้วยความรู้สึกที่โศกเศร้าและความอาลัยอาวรณ์ค่ะ มีใครชอบสีม่วงบ้างคะ ไอว่าสีม่วงเนี่ยเป็นสีที่ดูแบบโอ้โหลึกลับมาก น่าจะเป็นสีโปรดของใครหลายๆคนเลยนะคะ งั้นเดี๋ยวยังไงก็เราก็ไปชมคลิปของน้องสีม่วงวันนี้กันนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปของไอซ์อยากให้ไอซ์ทำอีกอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ไอซ์ด้วยนะคะงั้นเดี๋ยวไปชมคลิปกันเลยค่ะ
번 내 맘이 움직여. 음. 이상하고 아름다운 느낌이 좋아. 걱정되고 보고 싶은 이런 기분은 현재 진행형. 사실은 나도 뭐가 뭔지 잘 모르겠어. 어쩌다 우리 여기까지 알 수 없는 잉잉잉 잉잉잉 잉잉잉. 비동사 플러스 ing 엘오브이를 붙여보면 사랑인 것 같고 say goodbye를 붙여보면 헤어질 것 같아서 ing just ing. 내 맘은 아직 ing.
좋아한다고 보고 싶다고 그 말을 왜 못하니? 후회할까봐 아파할까봐 망설이는 것 너의 현재 진행형. 사실은 나도 뭐가 뭔지 잘 모르겠어. 어쩌다 우리 여기까지 알 수 없는 잉잉잉 잉잉잉 잉잉. 비동사 플러스 ing LOVE를 붙여보면 사랑인 것 같고 say goodbye를 붙여보면 헤어질 것 같아서 ing just ing. 내 맘은 아직 ing.